เกือบทำเขาตายในงานเอแคร์
<laughs> ทำไมจมน้ำอะไร
พอปิดหน้ากากให้เขาใส่หน้ากาก
การปิดหน้ากากก็คือไม่อยากให้คนอื่นเห็นเหรอ
ต้องยังไม่ให้ใครเห็นเราก็วางแผนกันเลยแล้วผัวก็ให้ความร่วมมืออย่างดีหน้ากากแบบแมสเราก็ใส่แว่น
เออ เออ
กูก็ไปทำให้มันมัวเพราะว่ากลัวคนเห็นตาผัวคือในงานทีแคร์มันมีบ่อน้ำพี่ซานินึกออกปะกระเทยความอยากเล่นอยากลวนลามอยากอะไรแกล้งแหละ
เออเออ เออ
อุ้มผัวกูโยนลงไปในน้ำตุ้มหน้ากากแว่นอะไรก็ปิดหมดจะตาย
ดีเขาไม่ตายนะน่ะ
ยายเป้ยกับพี่ฝนเลยต้องช่วยกันพยุงขึ้นไปแล้วไปหลบอยู่ตรงข้างๆงานแล้วแบบเปิดหน้ากาก
เออ
พร้อมนะหนึ่งพร้อมหนึ่งสองปิดแล้วเข้าไปในงานไหม
โอ้ย และนี่คือชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีนำทางเปลี่ยนชีวิต
แม่ไม่อายปากหนูก็กล้านั่งยิ้มตรงนี้แหละ
เออไซส์ที่มันพอดีเป็นยังไงอ้าวดูเต็มๆตรงนี้แม่มันพอดี customize